สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิวการ์ตูน manga กันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ทำแต่งานนะฮะ ไม่ค่อยได้เข้า มาทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่าน ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า งานมันเยอะจริงๆนะครับ ช่วงนี้นะ ประกอบกับอดหลับอดนอน นิดหน่อยนะฮะ ก็ถ้ายังไงนะฮะ ยังชื่นชอบชื่นชม ช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว manga เรื่องหนึ่งนะครับที่คิดว่าเป็นขวัญใจเด็กหนวด ในยุค 80 90 หรือว่าหลังจากนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่ อมตะคลาสสิกแล้วก็นิยมมากมาจนถึงปัจจุบันแม้จะไม่ได้เกิดในปีพศที่มัน สร้าง manga เรื่องนี้ขึ้นมาก็ตามนะครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะ รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ กับเรื่องราวที่มีชื่อว่าผีซ่า กับฮานาดะนะครับ จากค่ายวิบูลย์กิจ คอมิกนะฮะมีจำนวน 5 เล่มจบนะครับ โดยผู้เขียนนะครับก็คือ MAKOTO ISHIKI นะฮะ การ์ตูนเรื่องนี้มันก็เป็นการ์ตูนอมตะการ์ตูนดังเรื่องหนึ่ง ในยุคสมัยหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง แล้วก็มีคนชื่นชอบกันอยู่เยอะพอสมควร จริงๆแล้วผมไม่อยากจะเอา manga อะไรที่รู้จักกันดีอยู่แล้วมารีวิวนะฮะแต่ช่วงนี้สมองตีบตันจริงๆนะ ก็เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผีซ่ากับฮานาดะนะครับ มันก็บอกตามชื่อเรื่องอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผี แล้วก็ฮานาดะนะครับฮานาดะนะครับเขาก็คือ เด็กชายอายุ 9 ขวบนะครับที่ มีชื่อว่า อิจิโร่ฮานาดะนะครับเป็นเด็กชายซุกซนวัย 9 ขวบนะครับเขาอาศัยอยู่ในชนบทของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อิจิโร่เนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่เป็นตัวแสบประจำหมู่บ้านนะครับชอบแกล้งคนนู้นคนนี้นะฮะเป็นเด็กเกเรที่สร้างปัญหาให้คนรอบข้างอยู่เสมอๆนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยเขาโดนแม่โกรธมากๆนะฮะ ก็เลยวิ่งหนีแม่แล้วทีเนี้ยพอวิ่งหนีแม่ปุ๊บ บังเอิญเนี่ยนะฮะแล้วก็ เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยเลยต้องวิ่งหนีแม่จนกระทั่งเนี่ยวิ่งหนีแล้วไปประสบอุบัติเหตุนะครับโดนรถบรรทุกชนศีรษะเข้าอย่างแรงนะฮะ จนต้องแบบไปเย็บหลายเข็มเลยนะฮะจากที่มีผมอยู่เนี่ยเขาก็เลยต้องโกนหัวโล้นเพราะว่าแผลที่เจ็บอยู่ที่หัวตรงนี้นะฮะแต่สิ่งที่ ติดตามมาด้วยนะฮะ ไม่ใช่การสมานแผลหรือว่าได้เย็บแผลอะไรต่างๆนะครับกลับกลายเป็นว่า เขามีความสามารถพิเศษนะครับในการ เห็นผี ด้วยตาของเขาเองนะฮะและผีพวกนั้นเนี่ยก็มักจะมาขอความช่วยเหลือจากฮานาดะ อิจิโร่ของเรานะฮะ จากเด็กชายที่เป็นคนที่แบบ ชอบแกล้งคนนู้นคนนี้นะครับหรือว่าทำตัวมีปัญหาเนี่ยเขาก็ต้องรับภารกิจจากพวกผีๆทั้งหลายที่เขาเห็นนะฮะคอยแก้ปัญหาแล้วส่งพวกเขาเนี่ยไปสู่สุคติให้ได้นะครับ เรื่องราวของผีซ่าฮานาดะเนี่ยมันก็จะมีปนความกวนๆตลกตลกโปกฮา อมยิ้มน่ารักน่ารักนะครับคือ ไม่ได้ตลกแบบ ทะเลนทะลึ่งนะฮะมากเกินไปนะออกแนวอมยิ้มขำๆแล้วก็ อิ่มเอมใจไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ นอกจากนั้นก็จะมีมุมซึ้งๆนะฮะ ที่ตัว ฮานาดะเนี่ยเขาได้ไปช่วยกับภูตผีต่างๆที่จะต้องสืบสาวราวเรื่องความเป็นมาเป็นไปว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหา แก้โจทย์นี้เพื่อช่วยผีพวกนี้ให้ได้นะครับ มันก็เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารัก ไม่มีพิษมีภัยนะครับแล้วก็เป็นการ์ตูนที่อ่านแล้วอิ่มเอมใจอยู่ เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับกับผีซ่า กับฮานาดะนะฮะซึ่งมี5เล่มนะจะไปหาสภาพดีๆแบบใหม่กริปเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างแต่มันหาอาจจะยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าค่อนข้างเก่าแล้วยกเว้นว่าถ้าในอนาคตเขาพิมพ์ใหม่ก็อาจจะได้ เล่มที่มันสวยงามมากกว่าเดิมนะฮะแต่ถ้ายังไม่มีก็อาจจะต้องเป็นเล่มเก่าๆที่ เนื้อกระดาษเนี่ยมันอาจจะ เหลืองๆไปบ้างแล้วนะฮะแต่ผม confirm เลยว่าเป็นเรื่องราวที่สนุก ดีอิ่มเอมใจแล้วก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ย ไปซื้อสะสมไว้ ได้เลยนะครับบอกได้เต็มปากเต็มคำ 100% ว่า ไม่ควรพลาดนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับสวัสดีครับ